คนเรามันก็ต่างกันไง
อ้าวสวยงามครับ
คนเรามันก็ต่างกันอ่ะนะผมรู้สึกได้ว่าช่วงนี้เมา
ออกัสดีไซน์เองนะครับ ให้แม่มัดผมใช่ไหม
ความสุขมาก
แล้วก็กัดใส่แว่นใช่ไหมครับจะได้เหมือนเด็กเรียนเหรอ
เพราะว่า เขาเขามีความหวังเพื่อนอย่างนั้น
ใช่
เดี๋ยวดูเต็มๆหน่อยสิขอดูหน้าหน่อยโอ้โห
แต่ ด้วย
ลูกชายแม่ ดีไซน์การแต่งตัวเองนะครับ
มันไม่มีครับเขาในหมู่บ้านสปอยแล้วก็
ทำอะไรครับ ยังเขียนไม่เสร็จเลยลูกเลขหก
อืม
มาเซอร์ไพรส์
แล้ว
หนูยังไม่ได้
birthday
อันนี้เลขห้า
ทำ หนู
เมา
หนูยังไม่ได้
นาฬิกา
เอา
เมามันได้รถนะ
เลขหนูไม่ได้เอา
โอบอย
อันนี้เลยนะ
ยอมขายรถให้เลยในราคาที่
สีนี้นะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ให้ใช้นะ
เมาอ่ะเขาก็ยังรัก
ไม่ได้ใช้มานานแล้วใช่ไหมแม่
ก็เลยสวีทเมาด้วยการให้ของขวัญที่ที่เมาไม่ได้มีกี่บาทบอกให้แต่โอบอยเขาการที่ทำให้น้องแบบเนี้ย
เออ ก็อันนั้นเก่ายังไม่หมดไง อ่ะการทำการบ้านต่อแล้วครับเลขหกครับ
การแบบว่าไม่ค่อยรู้สึกว่าชีวิตต้องดิ้นรน ก็เลยไปคิดของเมาส์นั่นก็คือนาฬิกา
โอเค
ที่เขาอะรักมากแต่โอบอย
โอ้สวยมากเลยเลขหกนะครับ
ยื่นมา มาค้ำประกันให้น้องแบบโอเคได้อยากได้นาฬิกาคืน
อ่านั่นแหละถูกต้องแล้วครับ เอ
น้องทำงานนะแล้วก็เอา
เอ๊ะสวยงาม โอเค
ไป
เสร็จแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ
ที่เขาทิ้งไว้ที่คอนโดมาคืนเขา
ครับ ว้าว เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ทำต่ออีกไหมครับ หน้าต่อไปเลขเจ็ด
เลขเจ็ด
อ่าเดี๋ยวแม่ให้ครับ
แม่
ครับ
นี้ก็เข้ามาในหมู่บ้าน
แอปเปิลมีเจ็ดอัน
อ่า แอปเปิลมีเจ็ดลูกใช่ไหมครับ ถ้าแม่กินไปสามลูกอ่ะ จะเหลือกี่ลูกครับ เหลือแอปเปิลกี่ลูก
เจ็ดลูกเหรอ
อ่า กินไปสามลูก
ไม่รู้
น่าเนี่ยแม่กินไปสามลูกเหลือกี่ลูกครับ
สามลูก
นั่นแหละ
เหลือสี่ลูก
โอเคครับ เก่งมากเลย ถ้ามีเจ็ดลูกแม่เอามาเพิ่มอีกสองลูกเป็นกี่ลูกครับ
เป็นแปดลูก
ไม่ใช่ เอามาอีกสองลูก
เป็น เป็นเจ็ดลูก
ไม่ใช่ มีเจ็ดแล้ว
สี่เหรอสี่แล้ว
เจ็ดเจ็ดบวกสอง
สี่แล้วใช่ไหมแม่
อ่า เจ็ด เจ็ด มีเจ็ดลูกใช่ไหม เอากัดก็มาอีก แปด เก้าใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเก้าลูกใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค อ่ะ ออกัสจะเขียนก่อนหรือจะระบายสีก่อน
เอาเอาไปก่อน
โอเค เอากัสทำการบ้านก่อนนะครับ
ไปทำอันนี้
อาจจะเขียนก่อนแล้วลูกอ่ะ โอเคอ่ะ
ใช่
แล้วก็ลากลง ถูกต้อง
จุดต้ม
หน้านี้ก็เสร็จแล้วนะเล่มเนี้ยฮะ
จุดต้มเลยใช่ไหมแม่
อุ้ย อะไรถูกต้ม ถูกต้อง
จุดต้ม
แต่ต้มก็ต้ม ลูกแม่โอจริงๆเลย